โคดันตูดกระตุกรถ เทเลอร์นะครับ ไม่ติด อันนี้ รุ่นอะไรไม่รู้ เห็นลูกค้าบอกว่า เป็นสัญชาติ สัญชาติอะไร ก็จำไม่ได้นะครับ ใครรู้บอกหน่อยครับ
เลย
หืม
แล้ว
หลังนะสตานเฟินเช
นี่นู้น
ดัน
แค่ตรองเลย
ดันออกครับฝนตกเมื่อคืนลื่นนะครับ เกือบติดแต่ไม่ติด ทีมแคบติดรถ ติดนะดันติดรถ ติดแล้วนะครับเมื่อกี้ เกะกะครับนี่ครับผม ไปขึ้นถนนใหญ่ครับ โอเคครับ